สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพามาอัปเดตต้น Hallon ของนุชนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็นุชจะมีข้อมูลพอสังเขปเพิ่มเติมเกี่ยวกับลูก Hallon หรือว่าราสเบอร์รี่ของเราอันนี้ให้ด้วยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และก็นี่นะคะ คือ Hallon ที่ ที่บ้านนุชมีอยู่ ข้างๆรั้วนี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนๆคงจำได้นะคะ แต่ว่าตอนนั้นมันยังเป็นลูกเขียวๆอยู่ แต่ลูกเขียวๆตอนนี้ก็ยังมีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดู เพราะว่ามันจะไม่ได้สุกพร้อมกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ลูกเขียวๆก็ยังมีอยู่ประปรายนะคะ ส่วนที่มีสีแดงแล้วก็เยอะนะคะเนี่ย นุชต้องมาทยอยเก็บนะคะ ไม่งั้นถ้าเราไม่มาเก็บเนี่ย ลูกมันจะร่วงลงพื้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะหาตัวมันยากนะคะเพื่อนๆ นี้เราก็ มาฟัง รายละเอียดนะคะ พอสังเขปเกี่ยวกับลูก Hallon นี้นะคะ Hallon นี้นะคะ เป็นไม้พุ่มนะคะ ที่อยู่ในตระกูลของราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็พบได้ในหลายๆประเทศนะคะ จะเติบโตในป่าเกือบทุกแห่งของสวีเดน และที่สวีเดนเนี่ยนะคะ เขาได้รับการปลูก ลูก Hallon เนี่ยมาตั้งแต่ยุคฟื้นฟู ศิลปวิทยานะคะ ที่พบมากที่สุดก็คือราสเบอร์รี่สีแดง นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะนิยมปลูกมากๆ เพราะว่าเพื่อนบ้านที่ ที่บ้านซัมเมอร์เนี่ยเขาก็จะปลูกสีแดงกันส่วนใหญ่นะคะ แล้วแต่ว่าสีเหลืองก็มีนะคะเพื่อนๆ สีเหลืองก็มีแต่ว่าจะหายากหน่อย นุชเคยเห็นในร้านเขามีขายนะคะเพื่อนๆ เป็นสีเหลืองก็มีค่ะ แล้วก็ราคาแพงด้วยนะคะ ผลเบอร์รี่เนี่ยนะคะ จะเริ่มสุกประมาณเดือนกรกฎาคมนะคะ ถึงสิงหาคม กรกฎาคมก็คือช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ ที่มันเริ่มสุกแล้ว ฝั่งนู้นก็มีนะคะ แต่ว่า เรา จะเดินไปดูไหม เดินไปดูหน่อยก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะต้องเก็บผลแบบวันเว้นวันเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงตรงนี้ อันนี้ก็จะมี แบบว่า สุกบ้างเขียวบ้างนะคะ ปนๆกัน ตรงนี้ก็มีนะคะ โอเคนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปดูตรงต้นใหญ่ๆดีกว่า จะได้ดูง่ายๆนะคะ นี่เดี๋ยวนุชพาเดินย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ฝั่งนี้มันจะต้นเล็กหน่อยค่ะ มันลูกมันยังไม่ค่อยชัดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เก็บได้แล้วนะคะ สีแดงอันนี้ แล้วก็สีแดงอันนี้นะคะ อันนี้ก็มี คือโดยเราเนี่ยจะเอาลูก Hallon เนี่ยไปกินสดๆก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำแยม หรือทำน้ำผลไม้ก็ได้ แต่ส่วนมากแล้วนุชจะเก็บสดๆแบบนี้นะคะ แล้วนุชก็เอาไปกินกับโยเกิร์ตตอนเช้านะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่พวกธัญพืช คอนเฟลกหรือว่ามุสลีอะไรพวกนี้นะคะ ลงไปกาโนราอะไรพวกนี้ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ และที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือ Hallon ที่นุชลงไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ต้นข้างล่างนะคะเพื่อนๆ คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ เราต้องไปเก็บทุกวันนะคะ ถ้าเราไปเก็บทุกวันมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่านุชไม่ค่อยได้ลงไปเก็บเพราะว่ากลัวยุงกัดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยใส่ชุดเต็มยศเพื่อลงไปต่อสู้นะคะ แล้วก็ได้ Hallon มาประมาณนี้นะคะ อันนี้บอกเลยว่าอร่อยหวานกว่าที่ร้านด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นของฟรีนะคะ เนื่องจากว่าเป็นต้นที่บ้านเอง โอเคนะคะ นี่นุชก็เก็บมาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างค่ะนุชก็ได้ให้ข้อมูลพอสังเขปกับเพื่อนๆไปแล้ว เราก็ต้องมาจบคลิปกันด้วยลูก Hallon เดี๋ยวเราจะหาสักลูกนึงนะคะ เอาลูกง่ายๆหน่อย เอาลูกนี้ดีไหม โอเค โอเคนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ลูกนี้เริ่มไม่ชัด เอาเราย้ายไปลูกอื่นดีกว่า แหม จบคลิปไม่ได้นะคะเนี่ยเอามาลูกนี้อาหาโฟกัสให้เจอนะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เดี๋ยวนุชมีอะไร เอ่อ น่ากินหรือว่าดอกไม้สวยๆ นุชจะเอามาฝากอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมช่อง Happy Very Nuch ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술, 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. You're beautiful, girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마, girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.
Yeah. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야. 나의 주변인에게 넌 항상 I don't give a uh, I don't give a uh.